ก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีตรวจเช็คว่าแอปพลิเคชันไหนที่แอบกินแบตอยู่ตอนนี้แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้ที่มันแอบกินแบตอยู่นะครับเราจะมีวิธีตรวจเช็คได้อย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆอยากตรวจเช็คก็หยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมาได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่าก่อนนะครับไปที่การตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้เพื่อนเลื่อนลงไปคำว่าแบตเตอรี่นะครับหาคำว่าแบตเตอรี่นะครับกดเข้าไปที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับเสร็จแล้วไปข้างล่าง มันจะมีแอปนะครับที่ใช้งานแบตเตอรี่อยู่เห็นไหมครับ แอป TikTok เห็นไหมครับมือถือเครื่องนี้คือ TikTok กินแบตมากที่สุดต่อมากล้อง Facebook Home แล้วก็โน้ตนะครับ แอปไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับหรือเราไม่รู้จักจริงๆนะครับเราสงสัยนะครับว่าทำไมมันแอบกินแบตล่ะทำไมมันแอบออนอยู่ในมือถือของเรามันเป็นแอปของมิจฉาชีพหรือไม่ นะครับแอปไหนที่เราไม่ได้รู้จักนะครับจำชื่อมันไว้นะครับพอจำชื่อมันไว้เสร็จปุ๊บนะครับให้เราไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับแล้วไปที่คำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วมาที่จัดการแอปแบบนี้นะครับแล้วเอาชื่อนั้นนะครับมาหาในนี้ ว่าแอปนั้นอะชื่อแอปอะไร มันแอบกินแบตของเราหรือไม่นะครับอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่าง เดี๋ยวให้จนจะยกตัวอย่างนะครับเป็น TikTok ก็ได้นะครับยกตัวอย่างนะครับกดเข้าไป เจอแล้วกดเข้าไปแล้วกดคำว่าลบนะครับหรือถอนการติดตั้งนะครับแล้วแอปนั้นก็จะออกจากมือถือของเราไปนะครับจะไม่มาแอบลักกินแบตมือถือของเราอีกนะครับแล้วก็จะทำให้มือถือของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นจากแอปที่เราไม่ได้รู้จักนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ